ความจริงกับความคิด ความจริงกับความคิด อาตมาจะใช้คำว่าคิดไปเองแล้วกันนะ จะเข้าใจง่ายกว่านะ ความจริงกับความคิดไปเองนะ ความรู้สึก ไม่หลอกนะ โยมรู้สึกไหมว่ามันไม่เท่ากัน เอาแบบความรู้สึกเลยนะโยมนะ เอาแบบความรู้สึกนะ อย่าใช้ความคิด ถ้าใช้ความคิดก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นอะไรแบบ มันน่าจะเท่ากันนะ แต่ความรู้สึกไม่ใช่อย่างนั้น มันเท่ากัน ตอบจากความรู้สึกกับความจริง ความรู้สึกว่าเนี่ย A กับ B เนี่ย ถ้าเห็นภาพเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่เท่ากัน แต่ความจริงเท่ากัน เนี่ยเท่ากัน เป๊ะ ความรู้สึกเหมือนจะเชื่อไม่ค่อยได้นะ เนี่ยถ้าใครมองเนี่ย จะรู้สึกมันกระพริบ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  แต่ถ้าโยมลองหลีตามองจะรู้ว่าความจริงไม่ได้กระพริบ มันไม่มีจุดดำกระพริบนะ มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ จะรู้สึกว่าความรู้สึกเราน่าจะมีปัญหาแหละ กับความจริงมันอยู่คนละที่ อย่างที่บอกว่ามันเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียวนะ ที่ไปก่อความรู้สึกว่านี่คือเราของเราเนี่ย ให้เห็นตรงนี้ก่อน ถ้ามองแบบ ใช้ความรู้สึกก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะ ไม่เท่ากันนะ แต่ความจริง มันเท่ากัน เนี่ย นี่คือความจริง แต่ความรู้สึกอีกที่หนึ่งนะ มองจุดแดงๆจะรู้สึกว่า มันเริ่ม หายหายว่าบหายหายนะ มันว่าบหายหาย แต่ความจริงไอ้สีน้ำเงินนะมันอยู่มันไม่ได้ไปไหนนะโยมนะ มันอยู่กับที่ แสดงว่า ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นต่อเนี่ย แสดงว่าเราเห็นผ่านโลกในใจนะ เราไม่เห็นโลกตามความเป็นจริงนะ สิ่งที่เห็นทั้งหมดถูก เป็นภาพเสมือนในใจเขาเรียกว่ารูปนิมิต แล้วถูกปรุงแต่งว่านี่คือเราในความรู้สึก ของเราเองที่ไปสร้างขึ้นมา และต้องเวียนวนอยู่ในสงสารก็เพราะความรู้สึกเนี่ย สีฟ้าไม่เคยหายไปไหน อยู่กับที่ อาตมาให้เห็นความจริงกับความรู้สึก แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าคิดไปเอง คิดไปเอง มันเป็นความรู้สึกที่คิดไปเอง รู้สึกไปเองหรือเปล่าว่านี่คือเรา